สวัสดีลูกๆ ต้อนรับสู่ธรรมะเสียงกับคุณแม่มาลี วันนี้แม่ชีอยากให้ลูกวางของหนักลงข้างตัวสักครู่ แล้วมาฟังเรื่องเล่าสั้นๆ ที่จะเปลี่ยนบรรยากาศในใจให้เบาสบายขึ้นทันที ลูกจะได้กุญแจหนึ่งดอก เพื่อไขประตูจากความกังวลไปสู่ความนิ่งสงบที่แตะต้อง ลูกๆที่รักทุกคน วันนี้แม่ชีอยากจะขอหยิบยกเรื่องราวหนึ่งจากพระพุทธศาสนา ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเก่าที่เล่าต่อกันมาเท่านั้น แต่คือธรรมะจริงที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนมามากมาย ทุกสถานะ ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะคนธรรมดาอย่างเราๆ ยิ่งนำมาใช้ ยิ่งเปลี่ยนใจของลูกให้เข้มแข็ง เบิกบาน และงอกงามในบุญบารมี ความสำคัญของการเรียนรู้และสร้างบุญ ก่อนอื่นแม่ชีขอพูดกับลูกทุกคนในวันนี้ว่า การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ คือโอกาสใหญ่ที่จะเรียนรู้ ฝึกฝน และเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ดูแลสุขภาพกาย แต่ที่สำคัญคือการสร้างสุขให้กับใจ เพราะชีวิตหลังความตายนั้น ยาวไกลและสำคัญกว่าชีวิตที่ยังมีลมหายใจอยู่เสียอีก พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ใครอยากอยู่ร่วมกับทวยเทพทั้งหลาย ควรบำเพ็ญกุศลให้มาก ไม่ว่าใครทำบุญไว้ดี ย่อมได้ผลแห่งบุญอย่างเสมอภาค ทุกสถานะ ทุกความแตกต่าง บุญวิ่งเข้าหาทุกชีวิต เหมือนเงาตามตัวเลยลูก ลูกๆลองตั้งใจฟังเรื่องราวของนางสาวใช้ผู้หนึ่งในกรุงสาวัตถี ที่จะทำให้หัวใจของลูกกลับมามีแรงฝันใหม่อีกครั้ง วันหนึ่ง หลังจากอุบาสกเจ้านายของนาง ได้ฟังธรรมะจากพระพุทธองค์ ด้วยจิตปิติอย่างเต็มเปี่ยม ก็ปรารถนาจะถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์วันละสี่สำรับเป็นประจำทุกวัน เขาจึงนิมนต์พระไว้ โดยวานให้สาวใช้ใจดีนางหนึ่ง จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อย สาวใช้น้อยใจดีผู้นี้ ถึงจะเป็นผู้รับใช้ในบ้านนาย เธอก็ไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาตัวเอง ตื่นแต่เช้ามืดวันแล้ววันเล่า ตั้งใจตระเตรียมทุกสิ่งด้วยมือของเธอเอง ข้าวปลาอาหาร น้ำดื่มสะอาด ที่นั่งของพระภิกษุที่ต้องปูแลดูให้งาม หอม ดอกไม้ธูปเทียน ถวายทุกเช้าเมื่อพระสงฆ์มาถึง เธอใส่ใจทุกขั้นตอน ใช้หัวใจเลื่อมใสตั้งแต่ก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ มองของบุญเหล่านั้นด้วยความรู้สึกว่าเป็นของตัวเอง ถวายด้วยมือตัวเองทุกวัน ทำบุญด้วยใจไม่มีวันตกหล่น ลูกของแม่ชีจำไว้นะ เมื่อใจเต็มด้วยศรัทธาในบุญ ตั้งใจทำด้วยมือ ด้วยความใฝ่ดีจริง แม้ของจะเป็นของนาย แต่ตัวนางคือผู้ลงมือถวายด้วยตัวเอง ความปิติในแต่ละวันก็เต็มอยู่ในใจเสมอ ทุกๆ เช้าไม่เคยขี้เกียจหรือประมาทเลย ก็เพราะรู้ว่าบุญนี้จะฝังกลบขาด ทุกครั้งใจตั้งมั่นกับบุญอย่างเต็มกำลัง ทำบุญได้มหาศาลยิ่งกว่าผู้เป็นนายเสียอีก แม่ชีอยากบอกลูกว่า การมีหัวใจไม่ประมาทนี้แหละ จะทำให้บุญกุศลเพิ่มพูนทุกวัน แม้ฐานะไม่สูง แต่ความดีในใจสูงขึ้นได้เรื่อยๆ วันหนึ่ง สาวใช้น้อยนี้ ถามพระคุณเจ้าที่มาฉันอาหาร โยมปรารถนาจะสร้างบุญเพิ่มขึ้นอีก จะให้โยมทำอย่างไรดี จึงจะหลุดพ้นทุกข์ พระคุณเจ้าทั้งหลาย จึงให้สาวใช้รับสรณคมน์ ให้ตั้งใจรักษาศีล และฝึกปฏิบัติธรรมทุกวัน เพิ่มเติมจากงานบุญที่ทำอยู่ เมื่อเธอตั้งมั่นในศีลอย่างไม่ประมาท ฟังธรรมะแล้วเข้าใจ ทำให้จิตใจเบิกบานยิ่งขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่แค่คนใช้ แต่กลายเป็นนักปฏิบัติที่ดี ไม่เคยขาดการฝึกศีลและทำบุญแม้วันเดียว 16 ปีแห่งความเพียรจนเปลี่ยนพรหมลิขิต ตั้งแต่วันนั้น สาวใช้น้อยลงมือฝึกฝนสมาธิใจทุกวัน เป็นเวลาต่อเนื่องถึง 16 ปี จนสุดท้ายได้หยุดใจนิ่ง เข้าถึงธรรมกายพระโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาในที่สุด ลูกของแม่ชีเห็นไหมว่า ผู้หญิงที่เกิดมาในฐานะสาวใช้ หากตั้งใจขวนขวาย รักษาศีลและศรัทธาอย่างไม่ขาดสาย สามารถมีดวงตาเห็นธรรม เปลี่ยนตัวเองเป็นผู้สูงศักดิ์ในสวรรค์ได้อย่างแท้จริง หลังจากละจากโลกนี้ไป นางสาวใช้น้อยดี ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานใหญ่งดงาม มีนางอัปสรบริวารนับแสน มีสวรรค์และสมบัติอันโอฬารอย่างมหัศจรรย์ ไม่มีสิ่งใดเหมือนในโลกมนุษย์อีกต่อไป พระมหาโมคคัลลานะได้พบกับนางในเทวโลก เห็นทิพยสมบัติใหญ่โตของนาง จึงถามว่า ครั้งเป็นมนุษย์ ท่านได้สร้างบุญอะไรไว้ นางเทพธิดาตอบว่า ดิฉันเป็นเพียงคนใช้ในเรือนของคนอื่น แต่ไม่เคยน้อยใจในชาติกำเนิด ดูแลกิจการบุญตามคำสั่งนายอย่างเต็มใจ ตั้งใจรักษาศีล และปฏิบัติธรรมทุกวันไม่เคยขาด ตลอด 16 ปี จึงมีดวงตาเห็นธรรม อานุภาพแห่งบุญและศรัทธาทำให้สมบัติมหาศาลอย่างนี้บังเกิดขึ้น ทุกความสุขเพราะบุญที่ขยันสร้างไว้อย่างดี ขอพระคุณเจ้าบอกมนุษย์ทั้งหลาย ให้ตั้งใจสร้างบุญมากๆ เพราะบุญนี้เป็นของใคร ของคนนั้นจริงๆ ไม่ว่าใครจะเกิดในฐานะใด บุญก็ให้ผลเสมอ
ลูกๆทุกคนจำไว้ ไม่มีใครในโลกที่ต่ำต้อยเกินไปสำหรับการเปลี่ยนชีวิต ไม่มีใครจนแค่ไหนก็สร้างบุญกุศลได้ ขอแค่ตั้งใจทำด้วยตัวเอง จะเป็นนาย คนใช้ หรือคนธรรมดาในสังคม ทุกคนมีโอกาสเข้าถึงความสุขที่แท้จริง และสมบัติมหาศาลแห่งบุญ ทั้งชีวิตนี้และชีวิตหน้า แม่ชีอยากให้ลูกๆ เห็นว่า บุญเป็นของของเรา ใครทำ คนนั้นก็ได้ผล ไม่แบ่งแยก ไม่พรากช่องว่าง ลูกต้องกล้าสร้างบุญ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ตักข้าวถวายพระ ช่วยทำความดีที่บ้าน พูดจาอ่อนหวานกับคนรอบข้าง ส่งต่อความดีออกไปในสังคม เพียรทุกวันจนกลายเป็นนิสัย ลูกของแม่ชีที่น่ารัก การถวายทานด้วยใจตัวเองสำคัญกว่าการฝากคนอื่นทำ แม้ของจะเป็นของคนอื่น แต่ใจเราถวาย ใจเราสร้างบุญ บารมีในจิตก็เกิดขึ้น ไม่มีใครนำไปจากเราได้ ถ้าใจน้อยเนื้อต่ำใจว่าตัวเองไม่ดีพอ ขอให้เลิกคิดเลย เพราะเทพธิดาท่านนี้ก็เริ่มด้วยใจน้อยๆ แต่สุดท้ายกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในสวรรค์โดยอานุภาพแห่งบุญ แม่ชีอยากให้ลูกทำตามนี้ทุกวัน ตั้งใจรักษาศีลห้าให้มั่นคง ทำสดใหม่ด้วยใจ ไม่ประมาท สวดมนต์เจริญสมาธิให้ตลอด ถวายทานด้วยมือหรือบริการใจ ถามหาโอกาสสร้างบุญใหม่ๆ ในทุกเวลา อย่าน้อยใจ อย่าหยุดดีแม้คนมองไม่เห็น เชื่อมั่นในอานิสงส์แห่งบุญที่ตามติดเราไม่เคยจากไป ถ้าลูกฝึกตามนี้ทุกวัน จุดเริ่มจากบุญเล็กๆ จะเปลี่ยนเป็นสมบัติใหญ่ ความสุขกายใจเต็มชีวิต บุญเป็นของทุกคนโดยเสมอภาค ไม่เลือกชาติ วรรณะหรือสถานะ บารมีสร้างได้ทั้งในบ้าน ในงาน ในวัด และในใจตัวเอง แม่ชีขอฝากธรรมะนี้ถึงลูกๆ ทุกคนว่า ไม่มีใครจนเกินไป ไม่มีใครด้อยค่าเกินไป บุญของเราเป็นของเราเสมอ ลูกต้องกล้าสร้างบุญ สร้างฝัน สร้างชีวิตใหม่จากใจตัวเอง ด้วยรอยยิ้มและความเพียรเล็กๆ ทุกวัน จากใจที่ศรัทธา จากความเพียรที่ไม่ย่อท้อ จุดเปลี่ยนของชีวิตก็เกิดขึ้นแน่นอน แม่ชีอธิษฐานให้ลูกๆ ได้สร้างบุญมากๆ ใจเต็มสุขทุกวัน ไม่ย่อท้อ ไม่ประมาท เพื่อพบกับอานิสงส์ใหญ่ในโลกนี้และโลกหน้า ขอให้บุญรักษาลูกๆ ทุกคนจ้า